เดี๋ยว
ดูเจ้าทองนะครับ
มีสองที
เจ้าทองทำยังไงครับแม่ค่ายจะไปตัดหญ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เราไปตัดหญ้า
ใส่ถุงเสื้อผ้า โอ้ยอันแม่ฟันขาไว้ก็ต้องเดี๋ยวฝากเลย มันจะขาไปหาก็
ไปบอ <laughs> ไปบอ อันนี้ ผู้หนึ่ง เอา เฮ้ย ทอง คุณจะกินข้าว ตอนนี้มะม่วง ปฏิบัติยาให้น้องอุ้มบุญกับแม่ฟ้าใสนะครับ นั่งรอแม่ค่ายอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> คือ เอ็ดคือแต่ต้องนอนหมกจูกูอยู่ แล้วเจ้า <laughs> รอ พี่ตังไปอาบน้ำมาติ คือไปอาบให้ ฮะ
ไปน้ำมา
ไปเล่นน้ำอยู่มึงเลย
ไปหากัน
หาตัญญาปะ ไปหาตัญญาปะ หาตัญญา
โอ้ ยยัง
หาตัญญาปะ ไป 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 หาตัญญาปะ เดี๋ยวทำหลักก่อนเนี่ย ทำก่อนเนี่ย
จะไปไหน
เดี๋ยวเขาเกือบก่อน
โอ้ตังกันไปตังงาน
เอารองเท้าก่อน
มาตั้งมีคนไปหรอก
เอารองเท้าก็ไปท่านเลย ฮะ
ยัง
เนาะบูเร็วใส่เกือบพออยู่เอามา
ท่านไปท่านได้ไปท่านได้ไปใจเย็น แล้วก็ท่อง ท่องท่านได้ไปท่านได้ไป โอ้ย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 ใจสิขาดแล้ว
ก็เกือบ ก็จะได้ท่อง ก็จะท่อง
อยากไปนั่นไป
ไปบอกกูบุญก่อน เอาตัดหญ้าแซ่บๆมาให้ เด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าก่อน
โอ้บ่ได้ไปบ่
นั่นเอายังอีกละ เอา ย้ายลงหน้าลงหลัง เท่าแล้ว <laughs> มาตัง ขึ้นเรือทั้งหมด โอ้ เลยขึ้นรถเลย นั่งมอเถอะ ฮะ จองที่นั่งเลยครับจับจองที่นั่งได้แล้วครับ <laughs> เออ ดีใจแห้งดีใจแห้งไปขึ้นรถมื้อนี้บ่ได้ขึ้นหลายมื้อเลยเด้ บ่ได้ขึ้นหลายมื้อแล้ว บ่ได้ไปนำพ่อหลายมื้อแล้ว มื้อสิพาไปเที่ยว นั่นเข้าห้องน้ำอีกล่ะ แนมทางแม่ข่ายอยู่ แนมทางแม่ข่าย ทางพุ่นก็รอกินหญ้าทางพี่ก็สิไปตัดหญ้าครับ วันนี้ย่าไม่มาพรุ่งนี้นะครับ ว้าย ไปนำเด้อแม่ข่ายไปนำเด้อ ขึ้นจองที่นั่งแล้วครับขึ้นมาอีกเด้อยามรถเรียนยับมาทางหน้า เดี๋ยวสิตก ตัง ขึ้นมา มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
ไปไปไปขึ้นไปทางในเข้าไปทางในเข้าไปทางใน
<laughs>
ไปทางในไปอยู่ไปอยู่
เข้าไปทางใน
มามามา
แล้วสิตก เข้ามา เข้ามา ยับเข้าไปลงลุบนั่น
มาพี่พี่พี่
เข้าลุบเข้าลุบ
นั่งลงนั่งลงเออนั่งลงเออ
นั่งลง เอแม่ไก่ตั้งใจบอกเลย
ถามแม่เนาะ นั่งลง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 
แน่นอนแน่นอน
เออเขาจะพาไปอยู่
อ่ะ เดี๋ยวหมุนเด้อเดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้าให้กินเด้อถ่าก็เด้อ นี่คนงานครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ สวนหญ้านะครับ
มาแล้วค่ะเด็กๆมาตัดหญ้านะคะ นั่งรถทะเลแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นสิฮอดมองแล้ว นี่นะคะ สระน้ำ ฮอดสวนหญ้าแล้วค่ะพี่น้อง เด็กหน่อยตื่นเต้นได้มาเที่ยว มากโพดอยากมา ไอ้แต่เห็นแม่นุ่งเสื้อผ้านี่อยากมาอย่างเดียวเลยค่ะ ท้อง นี่นะคะสวนหญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง เริ่มเขียวถ้าฝนบ่มาอีกก็เริ่มสีแห้งนะคะ นี่แปลงนี้คงสิได้ปลูกใหม่แท้ละค่ะนี่ แปลงของแม่ฟ้าใสเนาะค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งแปลง ไปแล้วผู้โดยสาร ตังอย่าเพิ่มลงตังอย่าเพิ่มลง ไปเถอะ บ่กล้าลงตังอ่ะพี่ย้ำมาพี่ก่อน ตัง นี่สิตัดแปลงอย่างค่ะ ตัดแปลงนี่นะคะ แต่ว่า ก็ต้องตัดก่อนค่ะ จังสิเอาขยะถิ่มลงได้ ยังบ่ทันแล้วอยู่ เขาจอดบ่ทันได้อย่าเพิ่มไป ไปเถอะลงไป อาบน้ำมาเรียบร้อยค่ะ คุณนาย เร็ว มาถึงก็เริ่มหาแล้ว นี่นะคะ แปลงหญ้า ขยะใส่จังสันค่ะ ขยะที่เหลือกินนะคะนี่ ตัวนี้งามเลยตัวนี้
น่าจะมองนี้ละ
งามมึงเดียวคุณแปลงนั่นได้ปลูกไม้แท้ แปลงลอกกลางนั่น บ่ขึ้นเลย เป็นพื้นที่ของแม่ฟ้าใสนะคะ พร้อมแล้วติ เป็นอย่าง
จัดหญ้า ออกกำลังกายเพื่อเสริมสุขภาพ
ตัดหญ้า เออ
เอ้าโยกซ้าย
เออ
โยกขวา ท่าบริหารท่า ฟรีสไตล์เอ้า
เอาคักแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยกินยาพิษซ่อง
เอ้า
โอ้ท้องออกเด้อถึงมัดเขาได้นั่น
โอ้ยเฮ้ยใจ อ๋อเล่นหาหนูติ
เล่นหาหนูมาถึงกับเฝ้าหาหนู
หาหนู
อยากมาแห้งเนาะ
เอา
ใส่ข้อเศร้าละติ
ใส่มั้ง ใส่มั้ง ไก่เจ้าลองสิ
แห้งละ
เออจับเก็ดแล้ว
จับเก็ดแล้ว นั่นแพ้วไว้อีกแล้วหัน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 
เฮ้ย มัน
ใส่เกียร์หมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ไอ้มึงได้ก็แพ้วไว้ เอาแพ้วอีกข้างนั้น
สบายใจเลยดอกกู อีพาไปเล่นน้ำ
ไปแล้ว คุณนายไปใส่บุญนี่
พูดควบ
หายมิดซีรีเลยคุณนาย
เนี่ย พูด ตื่นน้อง
คุณนายมาถึงก็ต้องสำรวจก่อนคุณนาย
ควบ
คุณนาย ไปแล้วเข้าป่าแล้ว อยู่ปองไดบูนี่
อันนี้ตัง เอาไปตัง พูดอ่ะย่างเขาปั๊บ ย่างเขาไปนี่เลยตรงไป
ตรงนั้น สิเห็นบ่ คุณนาย นี่นะคะ มีตัง มาแล้วเรียบร้อยสำรวจพื้นที่คือกัน หาหยัง ฮะ หาหยัง ไปตาพ่อบ่มีแนวพ่อบ่ นี่นะคะแปลง ตัดออกแล้วก็เอาขยะใส่จังสิล่ะค่ะ นี่เขางามเนาะค่ะ เป็นปุ๋ย นี่ก็สิตัดก่อนค่ะจังสิเอา ขยะลงเนาะค่ะอหย่างล่ะคุณนายเอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่งหยังเนาะ ฮะ ฮะเป็นสีสงสัยแล้วแม่งหยังบุญนี่ เออเอา ก็ขอบคุณโครงการนะคะ โครงการที่ให้เด็กๆได้มีพื้นที่อยู่นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ